สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้ก็จะมารีวิวของที่ซื้อเหมือนจากดิสนีย์แลนด์นะคะ แต่ว่าซื้อที่ ห้างสรรพสินค้านะคะ หรือว่าที่โลตัสที่บิ๊กซีอะไรไม่รู้นะคะ แล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแม่เราซื้อที่ไหนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูชิ้นแรกกันเลย ชิ้นแรกนะคะก็จะเป็นเสื้อมิกกี้เมาส์นะคะ ที่ซื้อมาจะเป็น เจ้าหญิงชิ้นหนึ่งนะคะ เจ้าหญิง อืมสองชิ้น ชิ้นนี้นะคะก็จะเป็นเสื้อเย่เสื้อมิกกี้เมาส์นะคะ เราไม่รู้ว่าตรงนี้มันอ่านว่าอะไรนะคะ นี่ค่ะ ตรงเนี้ยตรงนี้ก็จะอ่านเป็น มิน มินนี่กับ มิกกี้เมาส์เปล่าคะ ไซส์ S นะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ เสื้อ เสื้อในลูกเสื้ออะไรนี่มันก็อาจจะตัวใหญ่นะคะ เดี๋ยวเราจะถ่ายดู พอดีเลย เย้ เดี๋ยวเรามาดูชิ้นต่ออุ้ย ขอประทานโทษนะคะ เดี๋ยวเรามาดูชิ้นต่อไปกันเลยนะคะ ชิ้นต่อไปนะคะก็จะเป็นแท่นี้นะคะ ก็จะเป็นหนังสือ Snow White นะคะ ก็ไม่รู้มาจากที่ไหนนะคะ ชิ้นนี้นะคะเราก็ แม่เราจะไม่ได้ซื้อเองนะคะ ก็ อันนี้ได้มาจากที่เรียนพิเศษนะคะ นี่จะได้มาจากที่เรียนพิเศษนั่นเอง เย้ นี่นะคะก็จะเป็น อ่านว่า Snow White มันอาจจะแสงทึบๆไปหน่อยเนาะ นี่ค่ะ ก็จะเป็น Snow White นะคะ นี่ก็จะอ่านว่า Snow White แล้วก็จะมีเครื่องหมายตรงนี้อีกแล้วอ่ะ อ่านว่าอะไรไม่รู้ ใครอยากอ่านนะคะ ก็จะตอบเองเลยนะคะ หน้าต่อไปค่ะ หน้าต่อไปค่ะ มันอาจแสงไม่ค่อยชัดนะคะ นี่ก็ถ่ายที่มืดแล้วนะคะ นี่ค่ะ ก็เดี๋ยวเราไปดูชิ้นต่อไปกันเลย ชิ้นสุดท้ายนะคะก็จะเป็น แช่แช่แดแด อาจก็จะอาจจะแพงมากจริงๆนะคะ นี่ตัวนี้จะแพงจริงๆมากๆเลย ทาดานี่นะคะก็จะเป็น ไม้แบตค่ะ ก็ขอประทานโทษด้วยนะคะที่ เราแกะไปแล้วแหละ แล้วเราก็เล่นไปแล้วแป๊บหนึ่งแล้วจากนั้น ก็ไอตรง มิกกี้เมาส์เราเอานี่เลยนะคะ ตรงมิกกี้เมาส์เนี่ย เนี่ยมันตรงนี้มันก็จะสีถลอกนะคะ อันนี้ก็เหมือนกัน เดี๋ยวเรา จะแกะเจ้าหญิง เจ้าหญิงลาพันเซลหรือเปล่าคะ ที่ตัวผมยาวๆนะ นี่นะคะก็จะเป็นอย่างนี้มาให้นะคะ แล้วก็กดตรงนี้ออกอย่างนี้นะคะ โอ้ย ไว้แป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวเราขอแกะก่อนค่ะ อาจจะแกะยากไปหน่อยเนาะ อ่ะ แกะได้แล้วค่ะ แพ็กเกจมันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะทาดาดา ก็อาจจะแอบแอบหน่อยเนาะช่วงนี้ก็เพราะว่า ใครที่มาด่าเรา เสียงจิ้งจกนะคะ ถ้ามีเสียงอะไร รบกวนก็ขอประทานโทษจริงๆค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นแพ็กเกจหรือเปล่านะคะ น่าจะใช่มั้งคะ นี่ค่ะที่ติดตัวตรงนี้มานะคะ นี่ค่ะ มันก็จะเป็นเจ้าหญิงลาพันเซลหรือเปล่าค่ะ แล้วก็จะมีเครื่องหมายตรงนี้นะคะ แล้วก็นี่เราจะมารีวิวตัวนี้กันเลย ตัวนี้ก็จะเป็นรูปหัวใจนะคะ ลายรูปหัวใจ <coughs> แล้วตัวนี้ก็จะเป็น รูปมงกุฎนี้ก่อนนี้ก่อนนี่รูปมงกุฎนะคะ ตัวนี้ก็จะเขียนว่าอะไรไม่รู้ ตัวนี้ก็จะเป็นรูปมงกุฎเหมือนกัน แล้วตัวนี้ก็จะเป็นรูปหัวใจอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วตรงนี้ก็จะอ่านว่า Disneyland เอ้ย Disney นะคะ ใช่หรือเปล่านะคะ แล้วตัวนี้ก็จะเป็นมงกุฎอยู่ข้างบนนี้นะคะ ไม่แบบนี้ก็จะแพงจริงๆนะคะ นี่ค่ะก็จะเป็นนี้ข้างหลังของตัวที่ห่อกับไม้แบตนะคะ ข้างหลังจะเป็นนี้ ข้างหน้าจะเป็นนี้นะคะ แล้วตรงนี้ก็จะมีที่แขวนให้เลย ก็ว่ามันทำไมมันถึงแพงอยู่ ชิ้นต่อไปนะคะก็จะเป็นมิกกี้เมาส์ไม่แบตมิกกี้เมาส์นะคะ ตัวนี้ก็จะเขียนว่า อืม มิกกี้กับ ไอ้ น่าจะใช่นะคะ มิกกี้กับมินนี่มั้ง มิกกี้เมาส์ หรือเปล่านะคะ แล้วตรงนี้ก็จะมีซิปให้ตรงนี้เลย รูดไปต้องรูดก็แค่สุดตรงนี้นะคะ ไม่ต้อง เข้ามาขนาดนี้นะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้เราก็เล่นไปแล้วรอบหนึ่ง <laughs> แล้วเราก็มาถ่ายนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นรูปมิกกี้เมาส์ตรงหู ตรงหน้านะคะ จะประมาณเท่านี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นรูปมิกกี้เมาส์นะคะ หัวกับหู ก็มือนี่เราสักอะไรไม่รู้เต็มเลย ที่จริงตรงนิ้วนี่ก็เขียนนะคะเนี่ย อาจจะไม่เห็นแล้วมั้ง เห็นรอยปากกาอยู่ ตรงนี้ก็จะเขียนว่าอะไรไม่รู้ มิกกี้เมาส์หรือเปล่า อุ้ย ให้ดูผิดข้างค่ะ ขอประทานโทษค่ะ ตรงนี้ก็จะเขียน เป็นรูปมิกกี้เมาส์แล้วก็ยี่สิบแปดนะคะ ตรงนี้เหรอ ตรงนี้ก็จะเป็นลายมิกกี้เมาส์ค่ะ อาจจะไม่ค่อยเห็น ยังไงรูปมิกกี้เมาส์นะคะ ตรงเนี้ย ตรงนี้ก็จะอ่านว่า ดิสนีย์ น่าจะใช่มั้งคะว่าดิสนีย์ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นรูปมิกกี้เมาส์ค่ะ โอเค ก็ จบไปแล้วนะคะ เย้ก็เป็นไงกันบ้างนะคะ กับการรีวิวของทั้งหลายที่เราได้รีวิวไปแล้วนะคะ ก็ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ให้เราด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราลงคลิปต่อๆไปกันเลย <coughs> ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ ก็ เรามาติดตามกันด้วยนะคะ ว่าคลิปหน้าเราจะมารีวิวอะไรต่อๆไปนะคะ ก็ติดตามชมกันเลยนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กันด้วยนะ บ๊ายบาย